เรื่องเงินใครๆก็อยากได้ ยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะมีแล้วมันสุขสบาย อยากได้อะไรก็ได้ อยากกินอะไรก็ได้กิน ร่ำรวยมีเงินแล้วเหมือนมีอำนาจ จะทำอะไรก็ได้ทำ แต่ถ้าเงินที่ได้มานั้น ได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียร ขยันทำมาหากิน รู้จักเก็บออม เราก็จะกินอิ่มนอนหลับสบายใจ แต่ถ้าเงินที่ได้มานั้น ได้มาในทางที่ผิดแล้วแล้วก็ จิตใจมันจะร้อนรุ่ม เงินที่ได้มาก็ต้องหมดไปอย่างง่ายดาย ที่เขาเรียกกันว่าเงินร้อน ออยก็เป็นคนหนึ่งที่อยากรวย ฐานะทางบ้านเดิมนั้นค่อนข้างขัดสน ชักหน้าไม่ถึงหลัง ส่งเสียให้เรียนได้แค่ม หก ก็ต้องออกมาทำงาน ออยทำงานตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี ออยทำงานเป็นสาวโรงงานแห่งหนึ่ง เงินเดือนก็ได้ไม่เท่าไหร่ เงินเดือนบวก โอ ที ถ้าจะใช้กันจริงๆก็พอจะอยู่ได้ ถ้ารู้จักเก็บ รู้จักออม ไม่เที่ยวเล่น ไม่ฟุ่มเฟือยอะไรนัก ก็พอจะเหลือเก็บ เก็บเล็กผสมน้อยไป มันก็กลายเป็นก้อนโตขึ้น พอที่จะไปลงทุนอะไรได้บ้าง ซึ่งความเป็นจริงมันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ตรงกันข้าม ออยชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องหยิบยืมคนนั้นคนนี้อะไรให้วุ่นวายไปหมด พอเงินออกมาก็ต้องไปใช้หนี้เขา พอเงินหมดก็ยืมใหม่ วนอยู่แบบนี้ และคำว่า ยิ่งจนยิ่งต้องขยันกว่าคนอื่น ดูจะใช้ไม่ได้สำหรับออย ที่โรงงานมีเบี้ยขยันรายเดือน เดือนละสามร้อยบาท ใครมาไม่สายทุกวันเลยในหนึ่งเดือน จะได้รับเงินในส่วนนี้ และนำไปคิดโบนัสให้อีกครั้งหนึ่งในสิ้นปี คนอื่นเขาได้กันโครมโครม ออยไม่เคยได้กับเขาสักกระเดือน ตอกบัตรแต่ละทีต้องเรียกได้ว่าเส้นยาแดงผ่าแปดกันเลยทีเดียว แต่ส่วนใหญ่จะสายซะเป็นส่วนใหญ่ สายสามนาที ห้านาทีนี่เป็นประจำ โดนฝ่ายบุคคลส่งใบมาเตือนก็บ่อย ส่วนคำว่าอยากรวยต้องอดออม ก็ดูจะใช้ไม่ได้อีกสำหรับออย เรื่องหวยเนี่ยตัวแม่เลย เล่นหวยยังกะเศรษฐี ทั้งบนดินใต้ดิน ค่าหวยพันเก้ากินข้าวยี่สิบ เลขโต๊ดเลขเต็งแทงไม่ยั้ง เลขเจ้าพ่อเจ้าแม่ไหนที่ว่าเด็ด ออยไปสรรหามาเล่นได้ทุกงวด งวดไหนถูกก็เปรมปรี ปรีดา เลี้ยงเป็นเลี้ยง คาราโอเกะไม่เคยขาด ใจปั้ม ใจถึง ส่วนงวดไหนถูกกิน ก็หน้าแห้งหน้าจ๋อยกันไปตามระเบียบ จริงๆแล้ว ถ้าหักลบกลบหนี้ งวดที่ถูกหวย กับงวดที่ถูกกิน คงจะขาดทุนเสียด้วยซ้ำ ออยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อเก๋ เป็นพนักงานกะเดียวกัน เก๋นี่เป็นคนขยัน ทุกวันอาทิตย์ที่โรงงานหยุด เก๋จะรับขนมที่ท่ารถตู้ สั่งจากวัดชัยฉิมพีในกรุงเทพ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องขนมอร่อย เก๋สั่งขนมให้มาส่งทางรถตู้ จากนั้นนำเอาไปขายที่ตลาดนัด ถ้าเหลือจากตลาดก็นำไปขายหน้าโรงงานต่อ ได้กำไรชิ้นหนึ่งห้าบาทสิบบาท แต่ถึงจะขยันแค่ไหน แต่รายรับเก๋ก็ยังไม่พอกับรายจ่าย เพราะเก๋คือเสาหลักของบ้าน ไหนจะพ่อ ไหนจะแม่ ไหนจะหลานอีกสองคน ที่พี่ชายเอามาทิ้งไว้ให้เลี้ยง แล้วก็ไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดู เก๋จึงต้องขยันมากกว่าคนอื่น ฐานะของเก๋และออยค่อนข้างพอๆกัน เก๋กับออยนี่ผัดกันยืมเงินไปมาอยู่เป็นประจำ แต่เก๋ค่อนข้างจะขยันกว่า หวยก็มีเล่นบ้าง แต่พอหอมปากหอมคอ พอให้ได้ลุ้น แค่สองสามร้อย ถ้าจะเลยเถิดไปขนาดหลักพันนี่ไม่ไหว เก๋เสียดายเงิน เก๋ยังตั้งใจศึกษาหาความรู้ เก๋ลงเรียนไว้ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เรียนทางไปรษณีย์ พอถึงวันสอบก็ไปสอบตามศูนย์ที่เขาระบุไว้ ออยเองก็เคยสมัครเรียนตามคำชวนของเก๋ด้วยเหมือนกัน แต่ไม่เคยอ่านหนังสือแม้แต่ตัวเดียว พอถึงวันสอบก็ไม่ไปสอบ บอกว่าขี้เกียจ ออยพบรักกับหนุ่มแผนกช่างในโรงงานเดียวกัน ชื่อคม เดิมออยพักอาศัยอยู่กับพ่อแม่ แต่พอมีแฟนก็ย้ายออกมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันกับคม ทั้งคู่ออยและคมนิสัยเหมือนกัน คือชอบเล่นหวย วันๆไม่คุยอะไรกัน นอกจากงวดหน้าจะออกอะไร ทั้งห้องไม่มีตำราเรียน หรือหนังสือคู่มือทำมาหากิน มีแต่โพยหวย ตำราทำนายฝัน เลขมงคล สูตรหวย วันหนึ่งกลางดึก ออยและคมได้ยินเสียงข้างห้อง ร้องเฮ่ดังๆ ออยและคมก็คิดว่ามันเชียร์บอล ก็ไม่ได้สนใจอะไร วันรุ่งขึ้น ทั้งคู่เดินผ่านเพื่อนข้างห้อง ก็เลยได้พูดคุยกัน เลยได้รู้ที่มาของเสียงเฮลั่นนั้น ว่าทีมบอลที่ตัวเองเชียร์ชนะและเข้ารอบ นอกจากนั้นยังได้เงินจากการแทงบอลมาอีกหนึ่งแสนบาท คำว่าหนึ่งแสนบาทนี่แหละ ที่ทำให้ออยและคมตาลุกวาว ออยจึงถามต่อว่า มันได้จริงๆเหรอพี่ ก็ได้จริงๆสิวะ เนี่ยกำลังจะไปถอนเงิน หนูอยากได้แบบพี่บ้าง หนูต้องทำยังไงเหรอพี่ อืม เองก็ลองเข้าไปในเว็บนี้ดู เพื่อนข้างห้องบอก พร้อมกับบอกชื่อเว็บไซต์มาเสร็จสรรพ ออยไม่รู้ตัวเลย ว่าคำว่า ทำยังไงหนูถึงจะได้แบบพี่บ้าง เป็นคำที่พาชีวิตออยเข้าสู่ความชิบหายและหายนะ เพื่อนข้างห้องเดินจากไป แต่หัวใจของออยยังคงเต้นแรง ถูกหวยเต็มที่ก็ได้แค่หลักหมื่น ได้แค่ไม่กี่หมื่น ไม่เคยถูกรางวัลใหญ่ขนาดรับกันไปเป็นแสน ต่อให้เล่นทั้งชาติก็คงไม่มีวัน แต่นี่แทงบอลแป๊บเดียวก็ได้มาเป็นแสน ออยฝันหวาน ถ้าแทงถูกสิบคู่ก็ได้ไปล้านหนึ่ง จะเอาเงินไปทำอะไรดีนะ ความเพ้อฝันปกคลุมออยทั้งวัน ตกเย็นวันนั้น ออยรีบถอยโน้ตบุ๊กมาหนึ่งเครื่อง ด้วยบัตรผ่อนสินค้า สมัยนั้นโทรศัพท์มือถือยังไม่ใช่สมาร์ทโฟนอย่างทุกวันนี้ การจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้นั้น ต้องผ่านเครื่อง พี ซี หรือโน้ตบุ๊กเท่านั้น พอพี่ข้างห้องกลับมา ออยก็กุลีกุจอ ยกโน้ตบุ๊กไปให้พี่เขาสอนเล่น เอ็งอย่าเล่นเลย แทงบอลเนี่ย ได้เงินช้า รอมันกว่าจะเตะเสร็จตั้งเก้าสิบนาที พี่มีวิธีให้เอ็งได้เงินเร็วกว่านั้น ครึ่งนาทีก็ได้แล้ว โห เอาเดี๋ยวพี่ จริงเหรอ ครึ่งนาทีเองเหรอ อะไรอะพี่ ว่าแล้วพี่ข้างห้องก็จัดแจงเข้าเว็บไซต์พนันออนไลน์ และสอนวิธีการฝากเงิน รวมถึงวิธีการเล่น ใช่แล้ว มันคือพนันออนไลน์ บาคาร่านั่นเอง พี่ข้างห้องบอกว่า พี่ก็เพิ่งมาเล่นได้ไม่เท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เน้นแต่แทงบอล เพิ่งมาเล่นได้ไม่ถึงเดือน แต่เงินเยอะอยู่ ได้เงินไวกว่าแทงบอลอีก ออย แม้จะมึนตื้อในเรื่องงานและเรื่องเรียน แต่เรื่องแบบนี้ตรงกันข้าม ออยเรียนรู้ไว หัวไว จำแม่น เมื่อสมัครเสร็จ ออยลงเล่นทันที ฝากครั้งแรก ห้าพัน บาท นับว่าใจกล้ามากสำหรับมือใหม่ ออยคิดอยู่ในใจว่าตอนถูกหวยกินโดนมากกว่านี้ ลองดูสักตั้ง ออยลองเล่นและถอนมาได้ สองหมื่น บาท กำไรบวก หมื่นห้าพัน เหนาะๆ ออยดีใจกรี๊ดแทบลั่นห้อง เมื่อคมกลับมาถึงห้อง ออยเอาผลงานให้ดู ทั้งคู่ตื่นเต้นดีใจกันมาก หมื่นห้าไม่ใช่น้อยๆ นี่แค่เล่นครั้งแรก เล่นทุกวันได้ทุกวัน จะรวยขนาดไหน นี่เราเจอแสงสว่างแล้ว นี่แหละหนทางที่จะทำให้เราสุขสบาย ทั้งคู่คิดเช่นนั้น โดยหารู้ไม่ว่ามันคือหายนะ ทั้งคู่เล่นกันอยู่ทั้งคืน วันนั้นบวกมาได้ร่วม สี่หมื่น ในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมง เมื่อเลิกงาน ออยและคมจะรีบกลับมาที่อพาร์ตเมนต์เพื่อเล่นบาคาร่าทุกวัน มีเสียบ้าง แต่ก็ถือว่ายังคุ้ม เงินพันเงินหมื่น หามาได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ไม่นาน ทั้งออยและคมก็ดูอู้ฟู่ และดูมีเงิน ใส่สร้อยทอง แหวนทอง วันอาทิตย์ ออยจะไปตลาดโรงเกลือ ไปซื้อกระเป๋าก๊อปเกรดเอ มาถือให้เป็นที่อิจฉาของเพื่อนๆที่โรงงาน เมื่อออยรวยขึ้นแบบผิดสังเกต เก๋จึงเอ่ยปากถาม ออยจึงตอบความจริงว่าเล่นบาคาร่า เธออยากเล่นแบบนี้บ้างไหมล่ะ เดี๋ยวจะสอนให้ เย็นนี้ไปห้องฉันสิ เก๋พอรู้ว่าเป็นบาคาร่า รู้ว่าคือการเล่นพนัน แต่ก็ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง เก๋จึงรับปาก เพราะความสงสัยอยากรู้ เย็นนั้น เก๋ ออย และคม เดินทางกลับบ้านพร้อมกัน เมื่อถึงห้องพัก ออยเปิดโน้ตบุ๊ก เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และเริ่มเข้าเว็บไซต์พนันออนไลน์ทันที ออยเริ่มสาธิตวิธีการเล่นให้เก๋ดู เพียงแค่นาทีเดียว ออยได้กำไรมา สองพัน บาท เก๋ถึงกับอึ้ง ขายขนมที่ตลาดนัดจนตลาดวาย กำไรก็ยังไม่ได้เท่านี้ นี่เล่นแค่นาทีเดียว มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับเก๋มาก แต่อย่างที่เขาว่า คนใฝ่ดีมักมีแรงต้านกิเลส มีแรงต้านการกระทำผิดศีล ไม่มากก็น้อย เก๋รู้สึกตะขิดตะขวงใจ และรับปากไปส่งๆ ว่าเดี๋ยวจะลองไปเล่นดู ออยยังกำชับว่า ถ้าอยากเล่นเมื่อไหร่ก็มาเล่นที่นี่ได้ หรือถ้าไม่ว่างจะฝากเงินมาเล่นแทนก็ได้ เมื่อเก๋ออกมาจากห้องออยและคม เก๋ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา ไอ้เงินน่ะก็อยากได้ ใครจะไม่อยากได้ แต่สัญชาตญาณมันบอกว่ามันทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกถึงอันตรายที่จะเกิดตามมา ความเดือดร้อนที่จะเกิดตามมา ถึงเก๋จะไม่ได้เรียนจบสูงอะไร แต่เรื่องพวกนี้มันรู้กันได้ รู้ว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ผิดกฎหมายและผิดศีล ใครเข้าไปยุ่ง มีแต่พาชีวิตลงเหว เรื่องพวกนี้เรียนกันมาตั้งแต่ชั้นประถม ถึงจะไม่เคยเห็นผีพนันตัวเป็นๆก็เถอะ แต่สามัญสำนึกของเก๋ก็เตือนว่ามันอันตราย อย่าเข้าไปยุ่ง ออยยังคงทำตัวร่ำรวยแบบผิดปกติ ชวนเก๋อยู่เรื่อยว่าจะเล่นกันไหม ทำไมไปเล่นที่ห้อง จะฝากเงินมาก็ได้นะ เนี่ย พนักงานอีกแผนกหนึ่งเขาก็ฝากกันมา ฉันทำให้เขาบวกได้ต้องเท่าตัว เก๋ปฏิเสธออยว่า ไม่เอาละฉันเสียดายเงิน ออยแย้งขึ้นมาว่า เสียดายอะไรแก ฉันไปปั่นให้มันได้ แกไม่ได้เสียสักบาท มีแต่กำไร ยีกุ้งกะดึกอ่ะ ฝากฉันมาตั้งสองพัน ฉันเอาไปคืนให้ตั้งสามพันห้า ได้กำไรเกือบเท่าตัวเลยแก เก๋ยังคงปฏิเสธ จนออยเริ่มหมั่นไส้ เออ ไม่เอาก็ไม่เอา ไม่เอาก็โง่ละ ใครเขาก็ได้กันโครมโครม ว่าแล้วออยก็เชิดหน้าใส่แล้วเดินจากไป เก๋ไม่สนใจ ยังคงทำงาน เรียนและขายขนมตามปกติ เพราะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองว่าของไม่ดียังไงมันก็ไม่ดี วันอาทิตย์ เก๋ขายขนมในตลาดปกติ จะบังเอิญหรือไม่ก็ไม่รู้ได้ ออยเดินมาจ่ายตลาดพอดี หอบหิ้วแกง ขนม ผลไม้พะรุงพะรัง ดูจากถุงหูหิ้วที่ถือ น่าจะหมดไปไม่น้อย ก็แน่แหละ เดี๋ยวนี้ออยเป็นคนร่ำรวยไปแล้ว ก็ต้องมือเติบเป็นธรรมดา ออยเดินเข้ามาทักทาย พร้อมกับช่วยซื้อขนม พอซื้อเสร็จก็ปากเสีย ทำพูดลอยๆว่า ช่วยซื้อนะเนี่ย เห็นฝนทำท่าจะตก เหลือตั้งเยอะ จะได้ไม่ต้องแบกกลับบ้าน เก๋พอได้ยินดังนั้นก็เลือดขึ้นหน้า อยากจะปาลังขนมใส่หลังนัก แต่ดีที่ยั้งมือไว้ทัน ออยและคมยังคงสถานะอู้ฟู่อยู่แบบนี้ไปเป็นเดือน จนมาวันหนึ่ง เก๋ไปทำงานปกติ เห็นออยมาตอกบัตรสาย ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่ครั้งนี้ผิดสังเกต เพราะสายไปเป็นชั่วโมง ซ้ำ เมื่อออยมาทำงาน ออยยังหน้าแดงกร่ำ ตาบวมชึง น่าจะผ่านการร้องไห้มาทั้งคืน เก๋ก็ไม่สนใจอะไรนัก เพราะยังเคืองเรื่องปากของเพื่อนสาวอยู่ พอกลางวัน พนักงานทุกคนไปกินข้าวในโรงอาหาร แต่ออยไม่กิน ขอขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เป็นอยู่แบบนี้หลายวัน ผัวเมียคงทะเลาะกันน่ะ เก๋คิดในใจ แต่แล้วตกดึกคืนนั้น ขณะที่เก๋กำลังจะเข้านอน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นออยที่โทรมา อีกใจหนึ่งก็ยังโกรธอยู่ แต่ก็คิดว่าดึกดื่นป่านนี้โทรมาต้องมีเรื่องอะไรหรือเปล่า จึงรับสาย พอรับสายเท่านั้นก็ได้ยินเสียงสะอื้นของออย ออยพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เก๋ เราขอยืมเงินหน่อยได้ไหม ในใจของเก๋อยากจะกระแนะกระแหนกลับ แต่พอได้ยินเสียงสะอื้นของเพื่อนแล้วก็ทำไม่ลง แกจะเอาไปทำอะไร เอาเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งมีไหม บ้าแล้วต้องหมื่นหนึ่ง ใครจะไปมี เงินเดือนยังไม่ออกเลยแก ถ้าฉันพอให้ได้ก็แค่ห้าพันน่ะ เก๋บอก อืมอืมอืม ห้าพันก่อนก็ได้ ฉันขอยืมก่อน ถ้าฉันมีฉันจะรีบคืน เก๋จึงถามอย่างสงสัยว่า แล้วไอ้ที่แกเล่นเนี่ย ไหนบอกว่าได้เงินไง เท่านั้นแหละ อ้อยปล่อยโฮออกมา ตอนแรกมันก็ดีอะแก แต่ตอนเนี้ยฉันหมดตัว หมดตัวแล้วจริงๆ เก๋สงสารเพื่อนอย่างจับใจ อืมอืม พรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวฉันเอาไปให้ แต่แกต้องคืนนะ อันเนี้ยทุนค่าขนมของฉัน วันรุ่งขึ้น ออยมานั่งปรับทุกข์กับเก๋ และสารภาพอย่างหมดเปลือก ว่าแรกๆมันก็ได้ พอสักพักมันก็เริ่มเสีย ลงไปตาละสามร้อย ห้าร้อย มันก็โดนกิน ทีนี้ด้วยความร้อนรน ร้อนใจ อยากเอาคืน เลยเล่นตาละพัน สองพัน เรื่อยไปจนถึงตาละหมื่น ฮะ ตาละหมื่น นี่เงินเดือนเราเลยนะ เก๋ตกใจในคำพูดของเพื่อนสาว ออยพยักหน้า แกเอ้ย เงินหมื่นหายวับไปในครึ่งนาที เก๋จะเป็นลม เอามือทาบอก ออยยังสารภาพต่อว่าที่ตาบวมมาทำงาน ก็เพราะเสียเงินจนหมดตัว นั่งร้องไห้ทั้งคืน นอนไม่หลับ จะหลับลงได้ยังไงอะแก เงินหมื่นเสียในพริบตา และที่สำคัญ ฉันเอาเงินคนอื่นมาเล่น เนี่ยที่มายืมแกก็จะเอาไปคืนเขา คืนได้ไม่หมดหรอกนะ แต่อย่างน้อยอ่ะก็พอช่วยได้บ้าง และที่ฉันหายไปตอนกลางวันเนี่ย ก็เพราะไปเล่นเนี่ยแหละ ห้านาทีสิบนาทีก็ยังดี เผื่อมันจะฟุกได้ แต่มันก็หมดตัวกลับมา และฉันกับพี่คมอ่ะก็เลิกกันแล้วด้วย ผู้ชายอะไรวะ เล่นก็เล่นด้วยกัน พอมันเสียมันมาโทษฉัน มันบอกว่าฉันเป็นตัวซวย ระหว่างพูดคุยกัน เก๋สังเกตสร้อยทอง แหวนทอง ที่ออยเคยมี ตอนนี้มือโล้นคอโล้นหมดแล้ว ไม่เหลืองอร่ามเหมือนแต่ก่อน เมื่อได้ฟังชะตากรรมของเพื่อน เก๋ก็รู้สึกเห็นใจออย และกำชับออยอย่างหนักแน่นว่า เงินที่ให้ยืมนี้ต้องเอาไปคืนคนที่ยืมมา และให้ออยรับปากว่าจะเลิกเด็ดขาด ออยรับปากว่าจะเลิกเล่น เข็ดแล้วไม่เอาแล้ว เชื่อแล้วว่ามันพาชีวิตอับจน ออยรับห้าพันไปจากเก๋ โดยที่เก๋ไม่รู้เลยว่า ออยไม่ได้เอาไปใช้หนี้ แต่เอาไปปั่นบาคาร่าเพิ่ม การพนันมีกลลวงของมันเสมอ ไม่มีใครรวยเพราะการพนัน ยกเว้นเจ้าของบ่อน การพนันมันไม่ใช่เรื่องของดวงหรือโชค แต่มันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ที่ถูกคำนวณไว้แล้วว่าเจ้ามือต้องได้กำไร แต่ปล่อยให้ผู้เล่นได้ก่อนในช่วงแรกเพื่ออ่อยเหยื่อ พอผู้เล่นเริ่มเสีย ระบบมันจะกลับมาให้ผู้เล่นได้อีก พอถ้าเสียเยอะแล้วเข็ดก็จะหายไปเลย พอได้ก็ย่ามใจ หลงเพลินเล่นต่อ วนอยู่แบบนี้ การพนันมันเล่นกับกิเลสและความโลภของคน เหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ รอบนี้ออยเริ่มมีประสบการณ์ เริ่มเป็นผู้เจนจัด จนได้สูตรบาคาร่า ที่ออยการันตีนักการันตีหนา ว่าสูตรนี้เล่นยังไงก็มีแต่ได้ ออยเล่นทุกวัน รอบนี้ตาละหลักพันไม่มีแล้ว ลงทีเป็นหมื่น หลายหมื่นไปเลย ให้มันสะใจกับที่เคยเสีย ให้มันสะใจกับผู้ชายเฮงซวยที่บอกว่าเรามือไม่ขึ้น บางตาก็บวก บวกเสร็จก็ลงต่อ จนเริ่มเป็นหลักแสน วันไหนหมดตัวก็นอนไม่หลับ ตาดำตาคล้ำไปทำงาน เล่นจนสว่างก็บ่อยไป ออยเริ่มมีปัญหาทางการเงินอย่างหนัก เริ่มยืมเงินคนนั้นคนนี้ เอาเงินคนนั้นมาคืนคนนี้ เงินเก๋ก็ยังคืนไม่ครบ จนเก๋ถอดใจ ก็ได้แต่สงสารเพื่อนกับชะตากรรมของมัน แต่ก็บอกมันแล้วให้มันเลิก ทำไมมันไม่ยอมเลิก ออยเริ่มเหมือนหนูติดจั่น ร้อนรน หาทางออกไม่เจอ ตอนนี้อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้ เพราะหนี้สินพันตัว ต้องใช้หนี้แทบจะรายวัน มีเจ้าหนี้เป็นสิบสิบคน ถูกกดดันจากเจ้าหนี้ต่างๆ บางครั้งออยอยากจะเลิก แต่พอคิดถึงหน้าเจ้าหนี้ที่รับปากเขาว่าจะเอาเงินไปคืนเขาพรุ่งนี้ ก็จนมุม จนต้องกลับย้อนไปใช้วิธีบาคาร่า โดยหวังว่ามันจะพึ่งพาได้ แต่เปล่าเลย ยิ่งเล่น ยิ่งจม ยิ่งวิบัติ ออยเริ่มตั้งวงแชร์ขึ้นมา เพื่อหวังว่าจะใช้หนี้เป็นก้อน ยังพอมีคนเชื่อเครดิตออยอยู่บ้าง มือละ สามพัน บาท สิบมือ เปียมาก็ได้ สามหมื่น พอจะกล้อมแกล้มใช้หนี้ไปได้บ้าง แต่พอเข้าเดือนที่สอง เงินที่จะต้องเอาไปคืนคนที่เปียได้ ปรากฏออยเอาเงินก้อนนั้นไปใช้ก่อน วันรุ่งขึ้น ออยก็หายไปไม่กลับมาตอกบัตรตามเดิม ลูกแชร์พากันไปแจ้งความ ตามไปถึงอพาร์ตเมนต์ ออยก็หายไปแล้ว ห้องว่างเปล่า ไปหาที่บ้านแม่ก็ไม่เจอ ด้วยความโกรธแค้น ลูกแชร์จึงแฉพฤติกรรมหนี้สินต่างๆ ให้แม่ของออยฟัง แม่ของออยร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่ก็จนปัญญา เพราะไม่รู้ตอนนี้ลูกสาวหายไปไหนจริงๆ จะใช้หนี้แทนแม่ก็ไม่มี เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันในโรงงาน ต่างคนต่างถามกันว่าออยมายืมเงินใครไปบ้าง รวมๆแล้วที่ออยมีหนี้เฉพาะคนในโรงงาน ไม่น่าจะต่ำกว่า สี่ถึงห้า แสนบาท หนี้ขนาดนี้ถ้าเทียบกับเงินเดือนออยแล้วนับว่าเยอะมาก นี่ยังไม่รวมบัตรกดเงินสดที่ร่อนจดหมายมาทุกวัน แถมยังโทรมาตามยันฝ่ายบุคคล ชะตากรรมของออยจะเป็นอย่างไร เพื่อนสนิทอย่างเก๋ก็ยังไม่ทราบ เพราะหมดหนทางจะติดต่อ ส่วนเรื่องวงแชร์ก็คงให้เป็นเรื่องของตำรวจไป ออยอยู่ในสถานะหนีหนี้หมดตัว แถมหอบเงินบางส่วนหนีไปด้วย ระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนที่ออยรู้จักกับบาคาร่า มันทำลายชีวิตออยพัง ทำให้แม่ออยต้องเสียใจ ทำให้คนรอบข้างต้องเดือดร้อน เคยมีคำกล่าวที่ว่า โจรปล้นสิบครั้ง ยังไม่เท่าไฟไหม้หนึ่งครั้ง ไฟไหม้สิบครั้ง ยังไม่เท่าผีพนันเข้าสิง ต่อให้โจรปล้นหรือไฟไหม้ อย่างที่สุดก็แค่หมดเนื้อหมดตัว แต่ถ้าติดการพนันแล้ว แม้แต่ที่ดินหรือชีวิตตัวเองก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ ส่วนวิบากกรรมของผู้ที่ติดการพนันนั้น ไม่ต้องรอชาติหน้า เห็นกันอยู่จะๆในปัจจุบัน ว่าผู้ที่เล่นมักจิตใจร้อนรุ่ม กินเหล้ายังส่างได้ แต่การติดการพนันจนเป็นผีพนันแล้วส่างยาก จิตใจเศร้าหมอง ถูกครอบด้วยโมหะคือความหลง จนแยกไม่ออกว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ อะไรเป็นบุญ อะไรเป็นบาป การพนันเป็นหนทางสู่อบายอย่างแน่นอน โดยไม่ต้องสงสัย ขนาดโทษอย่างเบาหรือเศษกรรมก็ยังรุนแรงนัก มักจะเป็นผู้ที่ถูกคดโกง ถูกเอาเปรียบ ยากจน เพราะแท้ที่จริงแล้ว เงินที่ได้จากการพนันก็คือเงินของคนอื่นที่เสียมา และมักจะถูกชักจูงจากคนพาลได้ง่าย ทำให้ชีวิตตกต่ำอยู่ตลอดเวลา และนี่คือชะตากรรมทั้งหมดของออย สาวน้อยที่หลงเข้าไปสู่อบายมุข ระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือน มันได้ทำลายชีวิตเธอ และข่าวคราวเธอก็เงียบหายไป ที่เหลือคงเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะติดตามต่อไป การติดการพนันนั้น ทางการแพทย์ถือเป็นโรคอย่างหนึ่ง โดยจะมีช่วงเวลาการเริ่มเล่นไปจนถึงขั้นติด ข้อมูลทางการแพทย์ยืนยันอย่างชัดเจนว่า การเล่นพนันบ่อยจนติด จะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสมอง คล้ายคนติดสารเสพติด ถือเป็นโรคจิตเวชอย่างหนึ่ง โดยเป็นกลุ่มโรคที่ไม่มีสารเสพติดชัดเจน แต่เกิดจากการติดจากการทำพฤติกรรมซ้ำๆ บ่อยๆ จนกระบวนการทางสมองเกิดการเปลี่ยนแปลง กระทั่งถึงจุดที่สมองมีร่องรอยการเล่นพนัน เมื่อคิดอยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้ ซึ่งต่างจากการติดสารเสพติดหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่จะต้องมีสารเสพติดเข้าไปในร่างกาย ขณะที่การพนันนั้นไม่จำเป็นต้องใช้สารใดๆ เมื่อมีคนในครอบครัวติดการพนัน พ่อ แม่ ญาติ สามีภรรยา ไม่ควรต่อว่าซ้ำเติม แต่ควรให้กำลังใจ ให้เขาสามารถยืนหยัดที่จะเลิกเล่นได้อย่างเด็ดขาด โดยสามารถขอรับคำปรึกษาและการบำบัด พบแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญที่จะเป็นที่ปรึกษา แนะนำวิธีที่ถูกต้อง สามารถปรึกษาได้ที่กรมสุขภาพจิต สายด่วน หนึ่งสามสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับนักพนันทั้งหลาย หรือคนที่คิดจะก้าวเข้าสู่วงการนี้ และขอเป็นกำลังใจและอนุโมทนาบุญกับผู้ที่กลับตัวกลับใจ